ต่อมานะคะเป็นหน่วยที่สามค่ะสนุกสนานกับการละเล่นนะคะหลังจากจบหน่วยการเรียนนี้ค่ะนักเรียนจะได้อะไรบ้างนะคะเข้าใจที่มาของการละเล่นพื้นบ้านค่ะเข้าใจวิธีการเล่นและก็กติกาการละเล่นพื้นบ้านนะคะรวมทั้งมีส่วนร่วมในการเล่นอย่างสนุกสนานแล้วก็เห็นความสำคัญของการละเล่นสำหรับเด็กค่ะ หน้าที่ ยี่สิบหก ค่ะที่มาของการละเล่นในชีวิตประจำวันนะคะการละเล่นของเด็กๆเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เด็กทำในเวลาว่างค่ะมีมาตั้งแต่นานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะการเล่นนี้นะคะจะเป็นการถ่ายทอดกันมาจากคนรุ่นก่อนๆนะคะโดยการสังเกตจดจำแล้วก็เล่นสืบต่อกันมา การเล่นของเด็กในชีวิตประจำวันที่น้องๆเคยเจอเนี่ยนะคะจะมีที่มาหลากหลายค่ะเช่นเด็กเนี่ยเรียนรู้สิ่งต่างๆจากธรรมชาตินำวัตถุสิ่งของรอบตัวมาประกอบการเล่นนะคะเช่นกะลามะพร้าวหรือว่าก้านกล้วยที่ไม่ใช้แล้วค่ะก็จะกลายการเป็นการละเล่นอะไรคะม้าก้านกล้วยค่ะ การเลียนแบบสัตว์นะคะเช่นงูกินหางเสือข้ามห้วยการเลียนแบบการทำงานของผู้ใหญ่ค่ะเช่นขายของหม้อข้าวหม้อแกงนะคะการเลียนแบบการละเล่นของผู้ใหญ่ค่ะเช่นมอญซ่อนผ้า หน้าต่อมานะคะหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ การละเล่นพื้นบ้านที่เด็กๆนิยมนะคะเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนค่ะกำลังเคยเล่นนะคะการละเล่นพื้นบ้านมีอะไรบ้างเช่นการเล่นจ้ำจี้ค่ะเล่นได้ทั้งชายและหญิงก็จะมีบทร้องเพื่อนคนนึงนะคะจะเป็นคนจิ้มค่ะแล้วก็มีบทร้องเด็กอื่นๆคว่ำมือค่ะแล้วก็จิ้มเนี่ยไล่ไล่ไล่กันไปเรื่อยๆนะคะ อ่าอันนี้เป็นการเล่นจ้ำจี้ค่ะจ้ำจี้ผลไม้นะคะ จ้ำจี้เนี่ยจะเป็นชื่อเล่นการละเล่นของภาคกลางค่ะภาคอื่นๆก็จะมีชื่อเรียกแล้วก็บทร้องต่างกันไหนลองมาดูสิคะว่าภาคเหนือเขาเรียกว่ายังไงคะปะเปิ้มใบคูภาคใต้เรียกว่าจุ้มจี้ภาคอีสานจะเรียกว่าจ้ำมูมี่ชื่อน่ารักมากนะคะ ต่อมาค่ะการเล่นจีเจี๊ยบค่ะจะเล่นได้ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงนะคะเรามาดูวิธีการเล่นเลยค่ะเล่นยังไงเอ่ยผู้เล่นนะคะจะนั่งหรือยืนรวมกันเป็นกลุ่มค่ะมีคนหนึ่งคว่ำมือลงระดับสายตาของคนอื่นๆนะคะซึ่งจิ้มนิ้วชี้ไปไว้ใต้ฝ่ามือนั้นผู้ที่คว่ำมือจะร้องเพลงพอจบสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเป็นยังไงคะรีบหุบมือจับนิ้วคนอื่นให้ได้นะคะ เด็กๆเห็นรูปไหมคะนี่เลยน้องคนที่กางมือเนี่ยก็จะต้องรีบหุบมือนะคะการเล่นเป่ากบค่ะเป็นการเล่นที่เด็กผู้ชายนิยมค่ะมีผู้เล่นสองคนวิธีการเล่นนะคะผู้เล่นเนี่ยจะเลือกยางวงคนละสีแล้ววางไว้ตรงหน้าพอเริ่มเล่นปุ๊บค่ะดูรูปประกอบด้วยนะคะก็จะเป่ายางวงของตนค่ะให้ไปซ้อนทับยางวงของฝ่ายตรงข้ามกติกาการเล่นนะคะเป็นยังไงเอ่ย ผู้เล่นค่ะจะเป่ายางวงได้รอบละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะหากเป่าไปทับบนยางวงของอีกฝ่ายจะได้ยางเส้นนั้นไปเราเรียกว่ากินนะคะฝ่ายที่โดนกินก็เป็นยังไงคะแพ้ได้เลยนะคะอ่านี่ค่ะเด็กๆเป่ากบกันเพื่อนๆก็จะคอยเชียร์ค่ะ การเล่นขี่ม้าส่งเมืองค่ะอันนี้เด็กๆเห็นรูปแล้วเป็นยังไงคะอยากจะเล่นจังเลยอยากเป็นม้าหรือคนขี่ม้าคะเออนะคะ เล่นได้ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงค่ะแต่ผู้ที่เล่นที่เป็นม้าและคนขี่ม้าก็จะเป็นเพศเดียวกันนะคะวิธีการเล่นค่ะ แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายเท่ากันนะคะมีคนกลางคนหนึ่งค่ะสมมุติเป็นเจ้าเมืองทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรนะคะฝ่ายที่เล่นก่อนจะเดินมากระซิบบอกชื่อคนใดคนหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามค่ะแล้วก็กลับไปที่เดิมอีกฝ่ายก็จะเดินมากระซิบชื่อกับเจ้าเมืองบ้างถ้าชื่อตรงกันกับเจ้าเมืองก็จะร้องโป้งผู้ที่ถูกโป้งจะต้องเป็นเชลยของอีกฝ่ายค่ะกติกานะคะฝ่ายที่แพ้ก็ต้องยอมให้ฝ่ายชนะเนี่ยขี่หลังไปส่งเขาที่เมืองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการเล่นงูกินหางค่ะเล่นได้ทั้งเด็กชายและหญิงนะคะถ้าเด็กๆดูรูปประกอบไปด้วยค่ะ อ่ะวิธีการเล่นเล่นไงเอ่ยมีพ่องูกับแม่งูนะคะลูกงูต่อแถวยาวค่ะพ่องูกับแม่งูก็จะร้องเพลงโต้ตอบกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเล่นตีจับการเล่นตีจับเป็นยังไงเอ่ยแบ่งสองฝ่ายเท่าๆกันนะคะเริ่มเล่นเลยค่ะฝั่งแรกจะต้องเข้าไปจับพรรคพวกของอีกฝั่งหนึ่งโดยคนที่เข้าไปจะต้องออกเสียงตีหรือหึมเข้าไปในแดนฝ่ายตรงข้ามขณะเดียวกันนะคะก็ต้องคอยเป็นยังไงคะฝั่งตรงข้ามก็จะยึดตัวคนที่เข้าไปไว้นะคะจนกว่าเสียงจะหมดค่ะผู้นั้นก็จะกลายเป็นเฉลยหรือถ้าเกิดหนูสามารถหนีกลับมาได้นะคะก่อนเสียงหมดเนี่ยคนที่ฝั่งตรงข้ามที่เขาจับตัวหนูหรือว่าแตะตัวหนูเนี่ยก็จะต้องกลับมาเป็นเฉลยฝ่ายเราด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นหน่วยที่สี่ค่ะมารยาทดีงาม หลังจากจบหน่วยนี้นะคะน้องๆจะเป็นยังไงบ้างจ๊ะหนึ่งค่ะมีส่วนร่วมในการชมการแสดงนะคะสองค่ะระบุมารยาทในการชมการแสดง สามค่ะแสดงมารยาทที่เหมาะสมในการชมการแสดงนะคะสี่ค่ะหลีกเลี่ยงมารยาทที่ไม่เหมาะสมรวมทั้งข้อสุดท้ายค่ะบอกประโยชน์ของการชมการแสดงได้ค่ะ อ่ะการเตรียมความพร้อมนะคะมารยาทค่ะเป็นพฤติกรรมดีงามที่แสดงออกทางกายวาจาซึ่งมารยาทเนี่ยสะท้อนออกมาจากอะไรคะจิตใจค่ะเป็นข้อปฏิบัติของบุคคลเวลาเราแสดงต่อผู้อื่นนะคะ มารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ผู้ชมเนี่ยจะมีความสำคัญมากต่อการชมนะคะโดยเฉพาะการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะเพราะเราจะถือว่ามีส่วนช่วยในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยการชมการแสดงนะคะผู้ชมจะต้องมีมารยาทในการชมค่ะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงนั่นเองค่ะ มารยาทที่ควรปฏิบัติในการชมการแสดงนะคะหนึ่งค่ะชมการแสดงด้วยความตั้งใจนะคะให้ความสำคัญกับการแสดงเช่นการปรบมือหัวเราะเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้แสดงค่ะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะควรไปถึงก่อนการแสดงเล็กน้อยค่ะเพื่อเตรียมตัวศึกษารายละเอียด อ่านเอกสารประกอบการแสดงค่ะเพื่อให้เข้าใจในการแสดงมากยิ่งขึ้นรวมทั้งสำคัญที่สุดเลยค่ะข้อนี้นะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่เช่นไม่ทิ้งเศษขยะบริเวณที่นั่งหรือไม่นำเครื่องดื่มอาหารเข้าไปในที่แสดงค่ะ ต่อมาค่ะมารยาทที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะพูดคุยกับเพื่อนตลอดเวลาไม่ควรค่ะเพราะจะทำให้ผู้ชมท่านอื่นและนักแสดงเนี่ยอาจจะเสียสมาธิได้ ลุกเดินไปมาขณะที่ชมก็เป็นการสร้างความวุ่นวายนะคะรับประทานขนมเครื่องดื่มหรือของขบเคี้ยวก็ห้ามค่ะแย่งกันซื้อตั๋ววิจารณ์การแสดงหรือว่าโห่ฮาปาข้าวของนี่ห้ามเด็ดขาดนะคะถือว่าไม่เหมาะสม เล่นกันกับเพื่อนนี่คือห้ามนะคะไม่ให้ความร่วมมือกับผู้จัดการแสดงหรือว่าลุกออกจากสถานที่ก่อนการแสดงจบค่ะ ต่อมาค่ะเป็นประโยชน์จากการชมนาฏศิลป์ไทยค่ะนักเรียนคิดว่าเราได้ประโยชน์จากการชมนาฏศิลป์ไทยยังไงบ้างเอ่ยหนึ่งเลยค่ะได้รับสาระความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนาฏศิลป์นะคะมีคติสอนใจสอดแทรกในเนื้อเรื่องที่แสดง สามนะคะได้รับรู้ถึงเรื่องราวชีวิตที่สอดแทรกอยู่ในการแสดงค่ะได้รับรู้ความสนุกสนานและเพลิดเพลินสามารถนำเรื่องราวที่ได้รับชมเนี่ยไปเล่าเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆได้สรุปนะคะก็ต้องมีมารยาทในการแสดงค่ะ กิจกรรมนะคะจะอยู่ที่หน้าสามสิบเจ็ดค่ะก็ให้นักเรียนเนี่ยเล่าเรื่องการแสดงที่นักเรียนชื่นชอบนะคะแล้วก็ให้อภิปรายกับเพื่อนค่ะว่านักเรียนเคยพบเห็นผู้ชมที่มีมารยาทในการแสดงไหมนะคะหรือว่าผู้ชมที่ไม่มีมารยาทอย่างเงี้ยค่ะเขาทำพฤติกรรมยังไงสุดท้ายนะคะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันบอกประโยชน์จากการชมการแสดงที่เราได้รับค่ะก็จบแล้วค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ